สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์ต่างประเทศของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับสำหรับใครที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์นะครับหรือว่ายอดคอมเมนต์น้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่สมัคร account ใหม่นะครับและอยากจะเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับโพสต์นะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยเนาะอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเวลาเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้นะครับลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยนะครับให้เราเข้าไปเลยเนาะทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์ครับตรงนี้เขาจะมีเมนูให้คุณผู้ชมครับได้เลือกใช้งานกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมครับได้ดูกันด้วยเนาะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่ด้านบนสุดนะครับจะมีคำว่าเข้าสู่เว็บไซต์เนาะให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวเรามาสมัครกันก่อนเนาะให้เราเข้าไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้กันได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกกันเลยนะครับทีนี้ครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้นะครับในภายภาคหน้าที่คุณผู้ชมกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งเนาะหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google นะครับหรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันไปเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่เลยนะครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับไปเริ่มมาดูด้านบนนะครับด้านบนจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยเนาะแพลตฟอร์ม Facebook ก็อยู่ตรงนี้ครับเรากดเลือกไปเลยเนาะทีนี้ครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนแล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับเขาจะมีหัวข้อให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาเลือกหัวข้อตามผมได้เลยเนาะให้เลือกมาด้านล่างครับจะมีคำว่าหัวข้อเพิ่มคอมเมนต์ตรงนี้ครับให้เรากดเลือกไปเลยนะครับมาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะตรงช่องบริการเขาจะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มี rate ราคาที่แตกต่างกันไปเนาะก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมาเลือกตามผมเลยแล้วกันนะครับให้เรามาเลือกตัวด้านบนส่วนครับจะมีคำว่าโทโร่ตรงนี้เนาะให้เรากดเลือกไปเลยนะครับมาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายก็ไม่มีอะไรมากครับเขาจะมีการเขียนแจ้งเตือนแล้วก็มีข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็อย่าลืมมาแวะดูกันด้วยนะครับมาช่องต่อไปคือช่องลิงก์สำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโพสต์ของเราเนาะ copy ลิงก์โพสต์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะครับมาช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณเราจะไม่สามารถใส่ยอดได้นะครับเพราะว่าเขาจะให้เรามาใส่ตรงนี้แทนเนาะเขาจะเขียนว่า1บรรทัดต่อ1คอมเมนต์นะครับให้คุณผู้ชมครับลองพิมพ์ไปสัก1บรรทัดแล้วกันนะครับผมจะพิมพ์คำว่า Hello แล้วกันนะครับhello นะครับเห็นไหมผมพิมพ์1บรรทัดเนี่ยผมก็จะได้ปริมาณ1แล้วถ้าผมเพิ่มเป็นอีกบรรทัดหนึ่งครับเป็น2บรรทัดเนี่ยผมก็จะปริมาณ2แล้วครับก็คือนะครับถ้าคุณผู้ชมครับต้องการที่จะปั๊มยอดคอมเมนต์เท่าไหร่ครับคุณผู้ชมก็ใส่บรรทัดไปเท่านั้นได้เลยเนาะแล้วก็ต้องการที่จะปั๊มคำว่าอะไรก็พิมพ์กันได้เลยนะครับทีนี้ครับผมจะใส่สักยี่เอ้ยผมขอแพ้ให้ย้อนกลับมาดูตรงช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะดูกันด้วยนะครับทีนี้เราก็ใส่บรรทัดได้เลยครับว่าต้องการที่จะปั๊มยอดเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ผมเกินเนาะ เรียบร้อยครับผมใส่มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ 20 คนแล้วก็ 20 บรรทัดเนาะโอเคครับสำหรับใครที่ใส่บรรทัดครบแล้วนะครับให้เรามาดูช่องต่อไปก็คือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าบริการเนาะสองช่องที่แล้วครับเราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราเลยเรียบร้อยนะครับทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วครับเรากดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าเนาะแล้วก็เอาไปเช็คข้อมูลอื่นๆนะครับตรงนี้ครับจะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไว้เมื่อกี้นะครับส่วนด้านซ้ายมือสุดครับจะเป็นเลข ID สินค้าที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้เนาะส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมไว้ครับถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์โพสต์ผิดนะครับทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยนะครับวิธีการเช็คว่ามันคือลิงก์โพสต์ของเราหรือเปล่าก็แค่คลิกไปที่ตรงนี้เนาะมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับส่วนในขวาครับจะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์อยู่ในช่วงอะไรเนาะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังประมวลผลนะครับก็เดี๋ยวระหว่างเราประมวลผลนั้นเราไปเมนูต่อไปเลยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ เมนูเติมเงินครับจะมี4ช่องทางในการใช้งานครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปนะครับมาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารนะครับตรงคำแนะนำเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับโบนัส 2%ด้วยเนาะช่องทางที่2ก็คือโอนเงินณสลิปทุกธนาคารนะครับถ้าคุณผู้ชมเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับโบนัส 5% ด้วยเนาะช่องทางที่3ก็คืออังเปา wallet ครับถ้าคุณผู้ชมเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับโบนัส 5% ด้วยเนาะช่องทางที่4ก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตเนี่ยถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน500 บาทขึ้นไปนะครับจะได้รับโบนัส 5% ด้วยนะครับ โอเคครับทีนี้ถ้าคุณผู้ชมครับสะดวกเติมเงินทางช่องทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกช่องทางเติมเงินได้เลยเนาะมาที่ขวามือด้านที่ขวามือจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูนะครับส่วนด้านบนนะครับจะมีคำแนะนำให้เราอ่านหรือว่าให้เราดูด้วยนะครับส่วนด้านล่างสุดจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์ของเราขึ้นหรือยังเนาะ ตอนนี้ครับมียอดคอมเมนต์อยู่ทั้งหมด1คนนะครับเดี๋ยวให้เราลอง refresh หน้าจอ1ครั้งนะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์ขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ครับยอดคอมเมนต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับยอดคอมเมนต์ที่ขึ้นมาก็คือ20ยอดคอมเมนต์เลยเนาะเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับคำว่า hello ขึ้นหรือยังเนาะ คำว่า hello ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผู้ที่ปั๊มยอดคอมเมนต์ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่จะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์นะครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์เนาะคุณผู้ชมก็แค่ไปดูลิงก์ตัวนี้ครับด้านบนสุดตรงนี้เนาะเราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์ได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ย5%ด้วยนะครับ5%นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆครับส่วนขั้นตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ของคุณผู้ชมไปด้วยเนาะทีนี้กลับไปที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับแล้วเลื่อนไปทางขวาอ่ะ <laughs> ขอไปครับแล้วเลื่อนไปทางขวามือบนจะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับอาจจะมี2ช่องทางในการติดต่อแอดมินนะครับมีช่องทางแรกก็คือเป็นการกดตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่2เป็นการติดต่อทางไลน์เนาะถ้าคุณผู้ชมสะดวกทางไหนก็สามารถเลือกช่องทางติดต่อได้เลยนะครับถ้าเราไปเมนูต่อไปครับคือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ อาจจะรอสักครู่นะครับเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะเป็นเมนูไว้สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยครับอันนี้ก็จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะถ้ามีแอปพลิเคชันนะครับก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ